จากคลิปก่อนที่เคยทำวุ้นม้วนไปกระแสดีมาก รอบนี้ up level ทำแบบ two-tone ไปเลยสิคะ เราจะใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นสูตรเข้มข้น มีความหอมมันแล้วเติมผงวุ้นลงไป แล้วใช้ไฟกลางเคี่ยวจนผงวุ้นละลายดี จากนั้นเติมนมข้นหวานคาร์เนชั่นเพิ่มความหอมหวานมัน อีกรสชาติหนึ่งใช้เป็นไซรัปสีแดงวิธีการต้มวุ้นเหมือนกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทลงพิมพ์เป็นลวดลายต่างๆ ตามชอบได้เลย แล้วพักทิ้งไว้ให้วุ้นเซ็ตตัว ระหว่างรอวุ้นเซ็ตตัวมีอะไรจะมาบอก ปีนี้ Carnation Reward เขากลับมาแล้วนะ กลับมาแบบสุดจึ้งให้เราได้สะสมคะแนนง่ายๆ แต่ได้ลุ้นของรางวัลมากมาย มีทั้ง iPad โทรศัพท์ เครื่องครัวสเมกและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ มากมาย มูลค่ารวมกว่า แปด ล้านบาท แจกตลอด แปด เดือนเลยนะ แถมยังมีของรางวัลใหญ่ที่แจกถึง สอง รอบ มีทั้งทองคำหนัก สิบ บาท ที่แจกในเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว และยังมีรถยนต์ Honda เอช อาร์ วี ที่จะแจกส่งท้ายกิจกรรมในเดือนตุลาคมนี้ด้วย เพียงแค่ซื้อสินค้าที่มีไอคอน Carnation Reward แบบนี้ จากนั้นนำรหัสจากหลังฉลาก ใต้ฝา ในถุงหรือบนสติกเกอร์ มาส่งสะสม point ที่บ้านเขียว at Carnation Thailand แล้วนำคะแนนไปแลกลุ้นรางวัลได้เลย อย่ารอช้านะคะ สามารถสะสมคะแนนได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้วุ้นเราก็เซ็ตตัวดีแล้ว เราจะแกะออกจากพิมพ์แล้วมาม้วนกัน สีสวยน่าทานมาก ม้วนเสร็จแล้วก็มาตัดกันค่ะ แล้วก็นำไปแช่เย็นทานตอนเย็นๆอร่อยที่สุด เสร็จแล้วค่ะ วุ้นม้วนนมสดทูโทนทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน สามารถซื้อสินค้าคาร์เนชั่นได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลย อย่าลืมมาร่วมสนุกและลุ้นรับของรางวัลกันเยอะๆนะคะ